ประชุมสภาผู้แทนราษฎรแต่ละสมัยเนี่ยกี่วัน
อืม
จะประชุมวันไหนบ้าง แม้ที่ผ่านมาการจัดให้มีการประชุมในวันพุธพฤหัสก็ตามก็ต้องขอความเห็นในที่ประชุมอยู่ดีนะ ส่วนที่ถามกันมากว่าการประชุมร่วม รัฐสภาเพื่อเลือกนายกรัฐมนตรี นั้นนะฮะจะมีขึ้นวันไหน อาจารย์วันนอร์บอกว่า จะมีขึ้นในวันที่สิบสามกรกฎาคม
ค่ะ
คือวันพฤหัส
ค่ะ
หน้านะฮะ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีซึ่งก็ได้มีการหารือกับท่านพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาเรียบร้อยแล้ว โดยทางสำนักงานเลขาธิการสภาก็จะออกหนังสือเชิญทั้งสองสภามาประชุมร่วมกัน
ค่ะ
เดือนนี้เป็นการประชุมรัฐสภานะครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ก็ถามว่าการโหวตนายกในส่วนของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคและแคนดิเดตจากพรรคก้าวไกล มีแนวโน้มว่าจะโหวตไม่ผ่าน ในครั้งแรกเนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
และประธานจะให้มีการโหวตกี่ครั้ง
อืม
คือเสนอเข้ามาอีกได้กี่ครั้งเนี่ยนะ
อืม
ท่านอาจารย์วันหมัดนอมทาบอกว่าจำนวนครั้งในคงพูดไม่ได้เพราะครั้งเดียวอาจจะผ่านก็ได้
อืม
คือได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงแต่ถ้าไม่ครบก็ต้องพิจารณาการประชุมในรอบต่อไป
ค่ะ
และต้องวิเคราะห์ดูว่าคะแนนที่ได้นี่มีจำนวนเท่าไหร่จึงจะครบสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
ค่ะ
และหากฝ่ายที่เกี่ยวข้องจะขอเวลาในการประชุมกี่ครั้ง แต่โดยสรุปคือรัฐสภาต้องประชุมให้ได้นายกรัฐมนตรี ซึ่งไม่ใช่นายพิธาคนเดียวนะหากนายพิธาได้ก็ถือว่าได้ไปแต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องหาจนกว่าจะได้นายกรัฐมนตรี
ค่ะ ค่ะ
เพราะรัฐสภามีหน้าที่เลือกนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญเพื่อไปบริหารประเทศ
อืม
เราจะขาดนายกรัฐมนตรีไม่ได้นะครับ
อืม
อาจารย์วันมูหะมัดนอร์บอกว่าในเบื้องต้นผมพูดอย่างเป็นกลาง คือสสซึ่งมีหน้าที่ในการออกกฎหมายและพิจารณางบประมาณนั้น เขาได้ร่วมกันที่จะตั้งรัฐบาลแล้วสามร้อยสิบสองเสียง ซึ่งเมื่อวานนี้ ก็แสดงให้เห็นแล้วว่าการเลือกรองประธานคนที่หนึ่ง ได้คะแนนสามร้อยสิบสองเสียงอันนี้ก็จะเป็นหลัก
อืม ค่ะ
แต่การเลือกนายกไม่ได้ใช้เสียงข้างมากสามร้อยสิบสองเสียง
อืม
แล้วจะได้เป็นนายกเพราะต้องใช้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงเป็นอย่างน้อย
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังขาดอีกหกสิบสี่เสียง หากไม่ได้ก็ต้องโหวตให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง
ค่ะ
และหากวันแรกไม่สามารถถือว่าการประชุมวันนั้นก็จบและนัดโหวตนายกในครั้งนัดต่อไป
อืม ค่ะ
ก็จะต้องคำนึงถึง ความพร้อมของสมาชิกในการเข้าร่วมประชุมด้วย
อืม
เพื่อให้ทุกคนเข้าร่วมประชุมอย่างครบถ้วนอาจารย์วันนอร์บอกผมเชื่อมั่นว่าหากเรา ทำอะไรด้วยความเหมาะสมเพื่อให้เกิดประโยชน์กับประชาชนสิ่งนั้นก็จะบรรลุเป้าหมายนะครับ
อืม
นักข่าวก็ถามว่าหากพรรคร่วมรัฐบาลยังยืนยันจะเสนอชื่อนายพิธา จะให้มีการประชุมอีกหรือไม่อาจารย์วันหมัดนอบอกว่ารัฐธรรมนูญไม่กำหนดว่าต้องเป็นคนเดิมหรือคนใหม่ แต่เบื้องต้นต้องเป็นคนที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดคุณสมบัติครบถ้วน แต่หากว่ารายชื่อทั้งหมดที่ส่งไปยังกกตยังไม่ผ่านก็ต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญ โดยกำหนดว่าให้รัฐสภาเสนอคนนอกได้แต่ก็เป็นขั้นตอนที่ยาว เพราะรัฐสภาต้องมีเสียงมากกว่าสองในสามที่เห็นว่าควรจะให้เสนอคนนอกเข้ามาโหวตในสภาได้ ซึ่งต้องใช้เสียงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียง ถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีได้ถึงจะเป็นนายกรัฐมนตรีได้นะฮะ
ค่ะ
ตนคิดว่าเราไม่สามารถได้ไปคาดเดาได้แต่สิ่งสำคัญคือต้องมีนายกและเป็นนายกที่บริหารประเทศต่อไปได้
ค่ะ
ถามว่าประชาชนจะดูปัจจัยคำมั่นสัญญาของแปดพรรคร่วมที่จะเสนอคุณพิธาผลักดันไปถึงที่สุดหรือไม่
อืม
อาจารย์วันหวัดนอบอกว่าพรรคร่วมรัฐบาลได้ตกลงใจร่วมกันว่าจะสนับสนุนหัวหน้าพรรคที่มีเสียงข้างมาก ที่ได้รับการเลือกตั้งมาเมื่อวันที่สิบสี่พฤษภาคม โดยเป็นข้อตกลงของแปดพรรค แต่รัฐสภาก็ต้องทำหน้าที่ในการเลือกนายกเพราะการโหวตเป็นเรื่องของรัฐสภาที่มีสวมาเกี่ยวข้อง
อืม
หากเฉพาะสภาผู้แทนอย่างเดียวก็อย่างเดียวก็ไม่มีปัญหาอะไร